สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็ยังอยู่ในช่อง 4C 200C นะครับผมวันนี้เราก็จะมาแจกฟิลเตอร์ 10 ฟิลเตอร์นะครับผมเดี๋ยวไปดูว่ามีฟิลเตอร์อะไรบ้างนะผมฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะผมไปดูฟิลเตอร์แรกกันเลยนะครับอันนี้เป็นฟิลเตอร์แรกนะครับผมมันมีให้เลือกมากมายนะผมจะฟิลเตอร์อะไรนะครับผมเป็นหัวใจสีชมพูนะครับผมฟิลเตอร์อันนี้นะผมเดี๋ยวไปดูวิธีการค้นหานะครับ มันเป็นหัวใจสีชมพูแบบนี้นะฮะ แล้วผมไปดูฟิลเตอร์ไปเลยนะ
โอเคนะครับ นี่ก็เป็นชื่อฟิลเตอร์นะครับผมพิมพ์ไปเลยนะครับผม KAWAIHEART นะครับผม แล้วก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยนะครับ รูปผู้หญิงคนนี้นะครับผม โอเค จะเป็นฟิลเตอร์แบบนี้นะครับ กดบันทึกนะผมได้มาแล้วกดบันทึกนะครับผม นี่นะผมเป็นฟิลเตอร์อันนี้นะครับผมคนใช้เยอะมากเลยนะครับ นี่นะครับผม
คนจะมีหลายอันให้เลือกนะครับ มี 1 2 3 4 5 นะครับผมมี 5 อันนะครับผมไปดูกันเลยนะครับ มันจะเป็นฟิลเตอร์แบบ สีแบบสลับกันนะฮะเนี่ยแบบสีแบบสลับกันแบบนี้นะครับผม แบบฟิลเตอร์เดียวมีแบบหลายลูกเล่นหลายลูกเล่นเลยนะครับผมอันนี้มันจะเป็นแบบหัวใจแบบกระพริบนะครับผมแบบเนี้ยใช่ปะ แบบนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูฟิลเตอร์ที่2เลยนะครับว่ามันจะเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับอันนี้มันก็จะเป็นฟิลเตอร์ที่2นะครับผมเป็นแบบใส่แว่นแบบโกโก้อย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูวิธีการค้นหากันเลยนะครับ แต่คนเขาสงสัยนะครับว่าหาฟิลเตอร์กันยังไงนะครับผมกดมาที่ตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับเลื่อนมาทางซ้ายทางไหนก็ได้นะผม มันจะมีฟิลเตอร์อยู่แล้วนะผมกดอันล่างเลยนะครับตรงนี้นะผมแล้วก็หาคำว่า เพิ่มเลือกดู Gallery Effect นะครับผมกดหาไปนะผมก็ค้นหาที่ ไอ เราหาฟิลเตอร์ที่เราต้องการนะผมฟิลเตอร์แว่นนะครับผมฟิลเตอร์ที่2นะผมพิมพ์ไปเลยนะผม G A G L G L A S S นะครับผม E S B A JAB JAB นะครับผม นี่นะผมเป็นฟิลเตอร์แว่นนะครับผมแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูฟิลเตอร์ที่3กันเลยนะครับ
ฟิลเตอร์ที่3นะครับผมเป็นรูปหัวใจแบบนี้นะครับผมแบบน่ารักแบบอ้าปากละ อันน่ะมีรูปหัวใจออกมาเนี่ย แบบนี้นะครับผมเดี๋ยววิธีการค้นหากันเลยนะครับผมไปดูที่ว่ามันจะชื่ออะไร
ตอนนี้เราจะมาหาฟิลเตอร์ที่3นะผมชื่อฟิลเตอร์นะผมพิมพ์ไปเลยนะครับ W I P W A P นะครับ W A P H E H E A R T นะครับผมชื่อนี้เลยนะครับใครที่พิมพ์ตามไม่ทันก็กด stop แล้วก็ไปพิมพ์กันก่อนนะครับผมเป็นฟิลเตอร์อันนี้เลยนะครับผมรูปหัวใจนะครับผมเดี๋ยวไปดูฟิลเตอร์ที่4กันเลยนะครับ
เป็นฟิลเตอร์ที่4นะครับผมแบบขาวแบบหน้าเนียนใสใสกิ้งเลยนะครับผมแบบใสมากเลยนะครับเดี๋ยวไปดูชื่อฟิลเตอร์นี้กันเลยนะครับ
เราจะมาค้นหาฟิลเตอร์ที่4กันนะครับผมพิมพ์ไปเลยนะครับ L U
T K T K Y นะผม L U Lucky H E H E A R T นะครับอันนี้นะผมอันแรกเลยนะครับ โอเคเป็นฟิลเตอร์หน้าขาวเลยนะครับผม โอเค
อันนี้ก็จะเป็นฟิลเตอร์ที่ 5 นะครับผมมันเป็นแบบผีเสื้อแบบ ใส่เพลงเข้าไปได้นะครับผมผมไม่อยากใส่เพลงนะครับเดี๋ยวมันจะโดนลิขสิทธิ์นะครับผม นะครับผมเดี๋ยวไปดูวิธีการค้นหาเลยนะครับ ว่ามันชื่ออะไรนะครับโอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นฟิลเตอร์ที่ 6 แล้วนะครับผมมันแบบเป็นตัวหนังสืออยู่ที่หน้าแบบนี้นะครับผม โอเคมันอ่านว่าอะไรบูบูนะครับผมไม่รู้อ่ะอ่านว่าอะไรแล้วก็เดี๋ยวไปดูวิธีการค้นหากันเลยนะครับ let's go
เรามาค้นหาฟิลเตอร์ที่ 6 กันนะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ B O แล้วก็ O ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ O อีก 3 ตัวนะครับผม นี่นะครับผมเป็นอันแรกเลยนะครับ ไปค้นหาฟิลเตอร์ใช้กันเลยนะครับโอเคไปดูฟิลเตอร์ต่อไปกันเลยนะครับ
ตอนนี้ก็เป็นฟิลเตอร์ที่ 7 แล้วนะครับผมเป็นฟิลเตอร์ไอโบนะครับ ฟิลเตอร์ไอโบแบบรูปหมาไอโบแบบนี้นะครับผมเนี่ยแบบเนี้ยจะออกมาให้ดูนะครับผมโอเคนี่เป็นฟิลเตอร์รูปหมาไอโบไปดูวิธีการค้นหาเลยนะครับ
มาครับทุกคนผมจะมาค้นหาฟิลเตอร์ที่ 7 นะครับ พิมพ์ไปเลยนะผม re แล้วก็ slash นะครับผมข้างล่าง slash mini นะครับผม slash นะครับผม s e s c e s c e นะครับผม n e นะครับ รอสักครู่นะครับ เน็ตผมช้านิดนึงนะครับผม โอเคก็พิมพ์ตามนี้ไปเลยนะผมนี่เป็นไอโบอันแรกเลยนะครับผม แต่ไปดูฟิลเตอร์ที่ 8 กันเลยนะครับ
เป็นฟิลเตอร์ที่ 8 แล้วนะครับผมเป็นแบบนี้แล้วก็แบบตัวหนังสืออยู่ข้างบนแบบนี้นะครับผมเนี่ยอะไรอะจีบสิ่งเน้นโอนะครับแบบนี้นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการค้นหาฟิลเตอร์นี้กันเลยนะครับ let's go
เราจะมาค้นหาฟิลเตอร์ที่ 8 กันนะครับผม พิมพ์ไปเลยนะครับ B เราจะมาค้นหาฟิลเตอร์ที่ 8 กันนะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ B A B A I I T O E Y นะครับผม แล้วก็ M N นะครับผม รอสักครู่นะผมเดี๋ยวช้าเป็นอันแรกเลยนะครับ นี่เป็นฟิลเตอร์นี้เลยนะครับ ต่อไปเป็น
อันนี้เป็นฟิลเตอร์ที่ 9 นะครับผมเป็นแบบฟิลเตอร์ผมถักข้างบนนะผมเป็นอะไร dreadlock นะผมสวัสดีวัยรุ่น <laughs> ตามสวัสดีวัยรุ่นเดี๋ยวดูวิธีการค้นหาเลยนะครับ
ผมมาค้นหาฟิลเตอร์ที่ 9 ก่อนนะผม พิมพ์ไปเลยนะผม X ตัวใหญ่นะผมเป็นบัคนะผม D R E A D S นะครับผมฟิลเตอร์ที่ 9 นะผมเป็นผมถักแบบนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูฟิลเตอร์ที่ 10 กันเลยนะครับ
เป็นฟิลเตอร์ที่ 10 แล้วนะครับผมแบบหน้าเนียนมากเลยนะแบบยังไงคนแบบแต่งหน้ามานะครับผมแบบเนี้ย แบบว่าหน้าเนียนจริงเลยอ่ะไม่มีสิวไม่มีอะไรเลยนะผมเดี๋ยวไปดูวิธีการค้นหาเลยนะครับว่ามันชื่ออะไรไปดูกันเลย
ไปเลยนะครับ M A A M I N NS อันนี้นะครับผม เป็นฟิลเตอร์อันแรกเลยนะครับ ที่เดี๋ยวไปดูฟิลเตอร์อันที่ผมแถมมาสุดท้ายเลยนะ
ฟิลเตอร์สุดท้ายนะครับผมเป็นฟิลเตอร์ไอโบที่ผมชอบใช้ที่สุดนะครับ มันเป็นแบบเนี้ย ฟิลเตอร์แบบนี้เดี๋ยวไปดูวิธีการค้นหากันเลยนะครับ ว่ามันชื่อฟิลเตอร์ว่าอะไรนะครับผมอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมขอแล้วนะครับผมนะ
PM slash นะครับผม 02.12 นะครับ รอสักครู่นะครับ ตอนนี้ผมเน็ตผมช้านะผมนี่เป็นฟิลเตอร์ไอโบนะผมมีเลือกให้เลือกมากมายนะผมคลิปนี้ใครชอบใจยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม คลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับใครอยากให้ผมทำ EP หน้าแจกฟิลเตอร์อีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมโอเคครับใครที่พิมพ์ตามไม่ทันก็กด stop ได้นะครับผมผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ